นั่งคอยก่อนนะ โต้กินแล้วไม่ใช่เหรอวันเนี้ย หืม หิวอีกแล้วเหรอ แล้วแค่นี้มันจะพอไหมเนี่ย พอไหม พอไม่พอ กินมากก็อ้วนนะเนี่ยโต้ คอยนะ แม่บอกให้คอยยังกินไม่ได้นะ พอไหมแค่นี้ เอากินเลยกิน กินทั้งวัน พอไหม พอไหมมองกล้องเนี่ยมองกล้องเนี่ยพอไหม พอไหม พอไหม